สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดธรรมมงคลนะครับผม วันนี้เรามาทำงานจิตอาสาของวิชา IT นะครับผมเอาละครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับผม
ตามผมมาเลยผมจะไปถามป้าครับว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างมาเลย เฮ้ยเราต้อง
ตามมาครับตามมาครับตามมาครับ
เฮ้ยมันถ่ายอยู่นะ
อันนี้คือจุดแรกใช่ไหมครับเดี๋ยวต่อไปคือห้องน้ำ
อันนี้ทำอะไรนะครับ
แยกกันก็ได้แยก
อันนี้ทำอะไรนะครับ
กวาด
กวาดตรงไหนครับ
ได้งั้นตอนนี้เรากวาดรอบๆตรงนี้ก่อนนะครับก็เสร็จแล้วก็ไปที่ห้องน้ำ
แล้วแต่
โอเคครับได้ครับครับตอนนี้
ครับผม
ตอนนี้เราได้งานนะครับ คือกวาดลานวัดครับไปเลยครับ
อ้าว อ้าวเนี่ยขยะขยะด้วย